เมื่อคืนนี้ก็จอดนอนอยู่ที่จุดพักรถครับผม แม็กเฟอร์สันแคนซัสครับ นี่ก็เพิ่งตื่นครับกำลังเดินเข้าไป ล้างหน้าล้างแก้วกาแฟ แปรงฟันครับ แล้วเดี๋ยวจะออกเดินทาง งานนี้มีโหลดไปส่งที่เมืองทอลซาโอคลาโฮมาครับเหลืออีกประมาณ 400 โลก็จะถึงแล้วครับ เป็นงานด่วน บริษัทต้องการความช่วยเหลือเนื่องจากโหลดสายมา 2 วันแล้วครับ สงสัยไม่มีคนวิ่งให้ฮะ ผมก็เลยบอกว่าส่งมาเลย ผมวิ่งเอง แบกน้ำหนักมาก็ ใกล้เคียงเลยครับผม ขาดอีกแค่แบบ100 โลได้มั้งครับ100-200 โล จะครบ 40 ตัน เนื่องจากโหลดผ่าน แรงดันถุงลมเหมือนเดิมครับ เฉียดฉิวเลยนะ และด่านโหดด้วยโอคลาโฮมาเนี่ยเปิดตลอดครับเมื่อคืนก็เปิดทั้งคืนด่าน บรรยากาศครับทุกคน นี่เป็นเหมือนสวน park นะครับ จุดพักรถนั่งปิกนิกอะไรเงี้ยได้ครับ ขอตัวเข้าไปล้างหน้าแปรงฟันกัน ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วทุกคน บรรยากาศสุดยอดเลย อากาศดีมากครับวันนี้ โอ้ลูกพี่ทาสี ฟังเพลง มีความสุขดีจังเลย โอ้โหนี่ สวยดีจังเลยคันนี้ทุกคนพีเบล389ลากหางHigh Pressure ครับ มาคืนไฟสวยสว่างจ้าเลยคันนี้ ผมก็จอดอยู่โน่นโน่นโน่น เมื่อคืนนี้ที่จอดเต็มครับ มาจอดรถเกือบตี1ละ ก็จอดยาวไปถึงนู่นนะ ดูคันนี้ สังเกตว่ารถสวยๆอยู่ลากหางแบบไหนเงินอยู่ตรงนั้นแหละครับ ความหมายที่บอกว่าเงินอยู่ตรงนั้นก็คือในวงการรถบรรทุกนี่ราคาโหลดไม่เหมือนกันใช่ไหม บริษัทไหนมีรถสวยๆนี่ ถ้าเจ้าของหรืออะไรเงี้ยครับสามารถแต่งรถได้สวยๆนี่แปลว่า หางที่ลากนี่ต้องทำตังดีครับถึงมีเงินเหลือไปแต่งรถ สังเกตว่าพวกหน้าเหลี่ยมสวยๆงั้นจะชอบลากพวกนี้ครับ ลากแปลกๆสวยทั้งหัวทั้งหางเลย มันจะลงเงินเยอะครับ มันมีคนมาต่อปิดตูดให้ผมคันหนึ่งเมื่อคืนนี้ ก็เล็งรอบเครื่องไว้ฮะให้มันอุ่น รอยอะไรวะ ออกเดินทางแล้วครับ ตอนนี้ขนเม็ดแป้งข้าวโพดมาฮะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งโรงงานแพคเกจจิ้ง ที่ ทอลซา เสียงอะไรวะ ก็อุ่นน้ำร้อนไว้ชงกาแฟกินเองยามฉุกเฉิน กาแฟสูตรสำเร็จทุกคน ตักรวมไว้แล้ว น้ำตาลกาแฟผสมกันละ แบบสูตรแบบเร่งรีบอะไรเงี้ย ไม่มีปั๊มให้ซื้อกาแฟก็เนี่ยนะครับ คนถามว่าพี่มีสูตรอะไรขับรถไม่ง่วงก็ หนึ่งครับ นอนให้เต็มอิ่ม นอนให้เต็มอิ่ม มีเวลาพักผ่อนก็นอนครับ แล้วก็เช้ามาก็เนี่ย ผมก็จะกาแฟถ้วยสองถ้วยอะไรเงี้ยครับ พอยังวะ ก็น่าจะอยู่ได้ทั้งวันแล้วครับ เพราะว่าเขามีชั่วโมงขับเนาะ มันก็ไม่ได้เหนื่อยมาก แล้วก็ มีเวลาให้พักผ่อนก็จะไม่เหนื่อยมากครับผม ถ้าเราได้นอนอย่างน้อยสัก 6-7 ชั่วโมงต่อวันก็ยังดีครับสำหรับผมนะ เอาคันสวยๆนั่นไปแล้ว ผมก็จะออกแล้วเหมือนกัน ดูทุกคนเมื่อคืนนี้ น้ำหนักผมจดไว้นะ ขึ้นตาชั่งออกมา ไปไหนแล้ว ข้างหลังนี่ครับเขาให้ 34,000 ออกมา 33,000 กว่า แต่นี่น้ำหนักรวมไม่ได้เกินหรอก น้ำหนักรวมอยู่ที่ 79,660 เขาให้ 80,000 ใช่ไหม ซึ่งเมื่อวานน้ำมันมีอยู่ประมาณ 75% ครับ ข้างหลังข้างหน้าเนี่ยเขาให้ 34,000 มันเกินมา 440 ซึ่งเมื่อคืนผ่านด่านแรกมาแล้วว่ามันเผาน้ำมันลงมาประมาณ100 ไมล์เนาะกว่าจะถึงด่านจากที่รับของ อันนี้จะมีด่านหน้าอีก112 ไมล์ครับที่โอคลาโฮมานี่จะเปิดตลอดเลย คาดว่าเดี๋ยวน่าจะเผาน้ำมัน1แกลลอน ผมต้องมาหารกับ ว่ารถกินกี่โลลิตรอะไรเงี้ยแล้วก็มาหารดูครับว่าน้ำมันหายไปกี่กิโล แต่พอก็จะถึงด่านหน้าเนี่ยน่าจะเข้าพอดีแล้วครับ เนื่องจากว่านี่ วิ่งมาเมื่อวานรับของออกมา ไฟแดงทั้งเมืองเลยคือ ออกมาต้องออกจากเมืองใช่ไหมแล้วไฟมันแดง เราวิ่งวิ่งมามันให้ความเร็ว8-90อ่ะแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นไฟส้ม เราก็เบรกเนาะพยายามจะเบรกให้ระวังที่สุดไม่ให้ของมันไหลมาข้างหน้าครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักมันออกมาเยอะอยู่แล้วข้างหน้าเนี้ยแต่ข้างหลังมันมีที่นะแต่มันเอากลับไปไม่ได้เพราะแป้งมันสูงแล้วครับมันสูงนี้ถ้าเอาขึ้นไปคือมันมีช่องว่างจากหลังคาหน่อยเดียวน้ำหนักมันก็จะไปไม่ค่อยได้ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ แต่ยิ่งถ้าเราเบรกอะ ถ้าของมันมาข้างหน้าน่ะ มันจะยิ่งหนักขึ้นไงผมก็พยายามเบรกแบบระวังอะไรเงี้ย แต่คิดว่าตอนนี้กว่าจะถึงด่านเนี่ยน่าจะน้ำหนักโอเคแล้วครับก็จะไม่เติมน้ำมันจนกว่าจะถึงลูกค้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลเรื่องน้ำหนัก กาแฟเสร็จแล้ว เอาให้ตาตั้งกันไปเลย วันนี้ก็น่าจะตีเปล่ากลับขึ้นมาฮัตสันแคนซัสครับอาจจะรับเกลือ400โล ล็อกไว้หน่อยเดี๋ยว พวกจะดีดใส่หัว ไปฮะออกเดินทางครับเวลาทำมาหากินครับผม โอเคครับขอตัวเดินทางครับผม